แล้วต้องขอสวัสดีกันด้วยครับวันนี้ก็แบบรายการ Spirit of Player นะวันนี้ก็อยู่กับเกม Line Ranger นะฮะบนโทรศัพท์ด้วย โอ้วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะมันจะมาสุ่มกาชาปองกันนะอะไรนะฮะ
ลมพัดหัว ไม่มีไรลมพัด
อ๋อลมพัดเย็นดีมีนี่เสียงคิวคุงด้วยเยส
1,000แล้วจ้ะ
โอ้คิวคุงมาแสดงความดีใจ 1,000 แล้ว ตอนนี้เราจะมากดสุ่มกาชาปองกัน ตกลง กดไปแล้ว
ไม่ค่ะ
กดไปแล้วกดไปแล้ว6 ลูก พระเจ้ามังกรจงเปิด เมื่อเอามาทำไม มึงมาทำไม โอ้ย
เออใช้ได้
ดีดูดีอยู่เอ้ยเจนพจน์ดี
ตัวนะ เฮียตานี่คือว่าเฮีย
ดวงนี่อับปีดองมากเลยครับเอางี้เรามาสุ่มนี่
ตุ่มแบบนี้
<laughs> ไม่มีอะไรมาสุ่ม
เฮ้ยเผื่อได้ตัวนี้ตัวนี้ก็ดี
สุ่มไปสุ่มแบบ สุ่มนี่ไม่มีอะไรจะสุ่มแล้ว
ปิ๊บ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  ขอเลิก
สุ่มอีก กูมีเยอะสุ่มแม่ง
หรือไอ้แสกไอ้แดง
อย่า ในตัวอะไร
เฮียชัว
<laughs> โอ้คิวอย่าพูดงั้นดิ
เราจะได้ตัวอะไร
ตัวอะไรรอบนี้ ไข่แดงด้วย
ไข่แดงนี่จะขาวๆนิดนึงนะ
แม็กกี้
ในแบ็กกี้
รอบสุดท้ายแล้ว ไข่แดงแล้ว
ไซมอนเซแน่นอน
หมดแล้วสุ่มหมดแล้ว
อัพเจนนักพจน์นิดนึง
โอ้
เจนนักพจน์เอามาตืดกับ กดนี้ได้เลยฮะ
เอาเจอพดมาตื้อกันได้เหรอ
นี่ตืดนั้นได้เว้ยแล้วมันจะเวลอัพแล้วมันจะปลด limit ของเลเวลขึ้นไปอีกฮะ
เยสเค
เว้ยจะซักซีดแล้วก็กดตรงซีซี แล้วก็เพิ่มระดับแล้วก็เอาซีซีมาซื้อกันฮะ
เอาซื้อกันแล้วได้เลยครับ
ซื้อกันก็จะได้ซีซีที่ระดับแล้วก็
เอาซีซีไปซ้ำกับไอ้เจม
ซับ แล้วก็กดเพื่อนนะ เชิญคุณเซอร์ซีซียัง อย่าเพิ่งเชิญรีบเถอะอ้าวมึงเชิญมาเลย อ้าวแล้วปิดคลิปไงอ่ะ
เอา
กดนี่เหรอ
งั้นว่าเดี๋ยว งั้นแม้ว่า part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอตัวมาด้วยเอาคุณคิวยังมีอะไรจะสั่งเสียไหมครับ
กดขี้
อ๋อคิวปวดเคียบเอาว่าไปละ ลาก่อยครับ เอา